รู้สึกว่าตัวเองโง่มาก เฮ้ยสมองเธอมีรอยหยักเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ม้ามืดมากๆสำหรับเรา คือดูยาวแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะ สวัสดีค่ะต้นหนิงจากต้นหนิง in the room นะคะ วันนี้ก็กลับมาตามสัญญาอย่างที่ได้บอกไปในคลิปที่แล้วว่าคลิปหน้าจะมารีวิวซีรีส์จีนนะคะ ซึ่งซีรีส์จีนที่ต้นหนิงจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเรื่องฉูฉู่มือชันสูตรฟ้าประทานนั่นเองค่ะ ตัวละครหลักที่เขาบอกว่าเป็นมือชันสูตรฟ้าประทานเนี่ยไม่ใช่พระเอกนะคะ แต่เป็นนางเอกค่ะทุกคนเข้าทางเรามากๆเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบซีรีส์แล้วก็ชอบนิยายประเภทที่แบบว่านางเอกเก่งนางเอกสายเทพแบบแมรี่ซูอะไรอย่างเงี้ยใครที่ชอบนางเอกประมาณนี้นะคะพลาดเรื่องนี้ไม่ได้เลย เราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนเลยดีกว่าค่ะนางเอกอะชื่อฉูฉู่เป็นเด็กสาวที่มี passion ในการชันสูตรศพมากๆ เพราะว่านางเติบโตมาในตระกูลที่ ชันสูตรศพมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นพ่อพี่ชายคือทุกคนอะเป็นนักชันสูตรหมดเลย นางเอกก็เลยเดินทางมาจากบ้านเกิดนะคะ ที่ซีหนานมาสอบเข้าเป็นนักชันสูตรศพนะคะ ที่เมืองฉางอัน คือในสมัยนั้นน่ะเขาไม่เคยมีนักชันสูตรศพหญิงมาก่อนในประวัติศาสตร์นะคะ
ทุกคนก็เลยเป็น feel แบบเฮ้ยมึงเป็นแค่ผู้หญิงนะจะทำได้เหรอแกอะไรอย่างนี้
ก็ออกแนว anti นาง แต่นางเอกอ่ะก็ได้โชว์ skill เทพนะคะ ในการสอบด้วยการผ่าศพแล้วก็ไขคดีนะคะทำให้พระเอกอ่ะอันจวินอ๋องของเรานั่นเองนะคะเขาเกิดความสนใจในตัวนางเอก เพราะว่าเห็นว่านางเอกอ่ะฉลาดแล้วก็มีฝีมือในการชันสูตรศพที่แบบเก่งเกินหน้าเกินตาคนอื่นนะคะ คือเก่งกว่าผู้ชายอีกนี้ แต่ว่าในขณะนั้นเองพระเอกก็ได้พบว่านางเอกอ่ะพกจี้หยกที่แบบว่าเหมือนของต่างหน้าที่เป็นของพ่อพระเอกนะคะ ซึ่งพ่อพระเอกเนี่ยตายไปนานหลายปีแล้ว พระเอกก็เลยเกิดความรู้สึกว่าระแวงสงสัยว่าเด็กฉูฉู่คนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ แล้วก็ต้องการอะไร พระเอกก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บนางเอกไว้ข้างๆตัว
เข้าทางเราค่ะทุกคน
พระเอกกับนางเอกก็เลยอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเกิดเป็นแบบเรื่องราวต่างๆนานา เพราะว่าพระเอกกับนางเอกก็จะทำงานสืบสวนสอบสวนคดีไปด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบม้ามืดมากๆสำหรับเรา เราไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าเรื่องนี้มันจะสนุกขนาดนี้ คือมันไม่ใช่ซีรีส์ฟอร์มยักษ์เหมือนแบบฉางเกอสิงหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน ตอนแรกอะเราไม่คิดจะดูเรื่องนี้ด้วยซ้ำคือซีรีส์เรื่องนี้เขาทำมาจากฉบับนิยาย ซึ่งเราก็เคยอ่านนิยายเรื่องนี้จนจบแล้ว ชื่อเรื่องหวูโจ้ชมงามอัจฉริยะนะคะ โชว์นิยาย ขายของให้สำนักพิมพ์นะคะ พิมพ์มาจากสำนักพิมพ์ห้องสมุดนะคะ มีทั้งหมด4เล่มจบ บอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ถ้าดูแล้วเราจะรู้สึกว่า ตัวเองโง่มาก คือพระเอกกับนางเอกอะเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนโคนันกับไฮบาระตอนไขคดีอะทุกคน คือจะฉลาดอะไรเบอร์นั้นไม่เข้าใจ พอมีเบาะแสมาให้พระเอกกับนางเอกนิดเดียว คือเขาสามารถแบบไปคิดต่อยอดแบบปึ๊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 บ1 2 3 4ได้เลยอะเฮ้ยสมองเธอมีรอยหยักเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เก่งมาก เวลาดูต้องตั้งใจดูนะคะ เพราะว่า บางทีถ้าเราพลาดบางประโยคหรือบางฉากไปอะงงเลยนะ คือไอเนี่ยต้องกลับไปกอดูใหม่อีกรอบนึงหลายครั้งเลย เพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างแน่น ปมหลาย ๆ อย่างมันเกี่ยวโยงกัน มันทำให้แบบเราไม่สามารถที่จะดูข้ามๆหรือว่าลุกเดินไปทำนั่นทำนี่แล้วกลับมาดูใหม่อะไรเงี้ย งงนะทุกคน แล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ตัวละครพูดกันเร็วมาก คือแบบพูดกันเร็วมากจนอ่านซับไม่ทันอะแต่ก็ยังดีที่เราดูผ่านแบบแอปพลิเคชันใช่ไหม เราสามารถแบบกอกลับไปอ่านอีกรอบได้ว่าเขาพูดอะไรนะ บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขา balance เนื้อหาได้ค่อนข้างดีระหว่างแบบความเข้มข้นของการสืบสวนสอบสวน แล้วก็ความแบบ romantic comedy ระหว่างความสัมพันธ์พระนาง อย่างที่ทุกคนรู้ว่าตัวหนิงเป็นคนชอบแนว romantic comedy ใช่ไหมเราชอบเสพความฟินจากพระนางอะไรประมาณนี้แต่บางเรื่องอ่ะมันก็เสิร์ฟจิ้นเยอะเกินไปจนเนื้อหามันกลวงๆมันไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ชอบ แต่ว่าเรื่องเนี้ยทุกคนมันมีทั้ง part ความเข้มข้นของการสืบสวนสอบสวน มีปมเรื่องพ่อพระเอกว่าพ่อพระเอกอะตายไปจริงๆหรือยังหรือว่ายังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มีปมชาติกำเนิดของนางเอก ว่าจริงๆแล้วนางเอกเป็นใครมาจากไหนกันแน่ แล้วก็มีปมเกี่ยวกับการเมือง มันจะมีแบบคดีเงินปลอมที่แพร่กระจายอยู่มาจากฝั่งซีหนานกำลังสืบสวนสอบสวนกันอยู่ว่ามีการก่อกบฏที่ซีหนานหรือเปล่า นอกจากปมหลักเนี่ยมันก็ยังมีปมรายย่อยยิบย่อยอีกผ่านคดีแต่ละคดีที่พระเอกนางเอกมันจะต้องเจอผ่านศพแต่ละศพที่นางเอกมันจะต้องชันสูตรไงทุกคน มันมีความฉลาดของการดำเนินเรื่องเว้ยที่เราแบบรู้สึกซูฮกคนเขียนบทมากๆ เพราะว่าพอเราดูไปเรื่อยๆ เราจะรู้เลยว่าปมยิบย่อยแล้วก็ปมหลักอะสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันแบบมันเกี่ยวโยงกันเป็นชั้นๆเว้ย เฮ้ยคนเขียนบทเขาฉลาดจังวะแบบตัวละครอะว่าฉลาดแล้วอะแต่ว่าคนที่เขียนบทแล้วก็นักเขียนเขาก็ต้องฉลาดมากที่เขาจะเขียนอะไรแบบนี้ออกมาได้ถูกไหมเราก็เลยรู้สึกแบบประทับใจ แล้วนอกจากเรื่องของ ปมหลักๆใน part สืบสวนสอบสวนใช่ปะมันก็ยังมี part ความรักความโรแมนติกระหว่างพระเอกนางเอกอีกด้วยอะพระนางเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเขาตัวติดกันเหมือนตังเมเลยทุกคนเพราะว่านางเอกกับพระเอกอะเขาสืบสวนคดีด้วยกันใช่ไหมเหมือนกับนางเอกก็เป็นมือชันสูตรให้พระเอก ส่วนพระเอกก็จะเป็นแบบหัวหน้าตุลาการที่คอยแบบใช้สมองแบบวิเคราะห์แยกแยะเบาะแสที่ได้มาจากการที่นางเอกอะชันสูตรศพอะไรอย่างเงี้ยเขาทำงานเข้าขากันได้ดีมากเป็นคู่หูดูโอที่แบบว่าเกิดมาเพื่อกันและกันอะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเรื่องเนี้ยเขาจะไม่ได้แบบมีซีนหวานเวอร์วังอลังการอะไร แต่ว่าเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาใช่ไหมแล้วเขาก็ทำงานด้วยกันอะมันก็เลยจะมีซีนความน่ารักแบบช่วยกันทำงานช่วยกันทำมาหากินนะทุกคนเป็นคู่คิดคู่หู ดูแลกันปกป้องกันและกันอะไรประมาณนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เลยเป็นซีรีส์ที่เราชอบมากๆนะคะ นอกจากบทที่เราแบบอวยมาเยอะมากแล้วเนี่ยทุกคนเราขอบอกเลยว่าเราประทับใจการแสดงของหวังจือฉีพระเอกของเรื่องมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นอันจุ้นอ๋องที่แบบเหมาะมากๆอะเราไป search หาข้อมูลเขาเหมือนกับเขามีผลงานมาแค่ 2-3 เรื่องเองมั้งมันทำให้เราแบบประทับใจมากเพราะว่า acting ของเขาอะมันเหมือนคนที่มีประสบการณ์มาแล้วหลายเรื่องอะ มันเหมือนกับคนเจนเวทีอะเราก็เลยกลายเป็นติ่งหวังจือฉีไปแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เขาแสดงเป็นท่านอ๋องผู้สูงศักดิ์แล้วก็อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็ฉลาดได้สมบทบาทมากๆนางเอกอะก็ไม่ใช่ว่าแสดงไม่ดีนะแต่เรารู้สึกว่าเขาแบบมีความแข็งๆอยู่นิดนึงแต่ว่าก็เป็นเรื่องแรกๆของนางเอกเหมือนกันก็เลยแบบพอเข้าใจได้แต่ยังไงก็ยังชมการ casting อยู่ดีเพราะว่านางเอกก็มีความเป็นฉูฉู่ที่แบบมีความ innocent ฉูฉู่อะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรซับซ้อนนะทุกคนเป็นคนแบบใส่ซื่อแล้วมันจะทำให้เกิดซีนตลกๆมากมายมาจาก character ของนางเอกเนี่ยซึ่งเราก็คิดว่าเขาก็ casting นางเอกคนนี้มาดีเหมือนกันเพราะว่าหน้าตาเขาอะแววตาเขาจะเป็นคนที่แบบซื่อๆอะดูแล้วแบบ ดูเป็นคน innocent ใส่ซื่อจริงๆคือเรื่องเนี้ยทำมาจากนิยายใช่ไหมแต่จะบอกว่าเขามีการปรับเนื้อหาจากนิยายอยู่พอสมควรแต่ไม่ได้ถึงกับเอามาบิดจนเราจำไม่ได้ว่าสร้างมาจากนิยายเรื่องไหนอะคือเขายังคงแก่นหลักของเรื่องนิยาย original เอาไว้แต่เขามีการแต่งเสริมเติมแต่งมีการเติมบางเหตุการณ์เติมบางฉากหรือเติมตัวละครเข้าไปทำให้เนื้อเรื่องอะมันสมบูรณ์มากขึ้นมันจะมีไม่กี่เรื่องอะที่เราอะรู้สึกชอบตัวซีรีส์มากกว่านิยายส่วนใหญ่อะถ้าซีรีส์เรื่องไหนที่ทำมาจากนิยายอะเราจะค่อนข้างผิดหวังเพราะว่าในนิยายฉบับ original มันจะทำมาดีมากพอมาดูซีรีส์พอมาดูภาพยนตร์แล้วเรารู้สึกผิดหวังอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่ทุกคนเราประทับใจซีรีส์มากๆมากกว่านิยายอยู่เยอะมากเลยนะแต่มันก็แล้วแต่คนนะอันนี้มันแค่ส่วนตัวของเราเรารู้สึกว่านิยายอะมันยังขาดอะไรบางอย่างไปพอเรามาดูซีรีส์อะเขาเติมบางอย่างเข้าไปเช่นเขาเติมชาติกำเนิดของนางเอกให้มันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วมันมีความเกี่ยวโยงไปกับปมอื่นๆมากขึ้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า มันสมเหตุสมผลแล้วมันกลายเป็นแบบ complete เนื้อเรื่องทั้งหมดมากขึ้นจากในฉบับนิยายเราก็เลยรู้สึกว่า คนเขียนบทอะเขาทำการบ้านมาดีมากทุกคนเขาจะต้องแบบศึกษานิยายแบบมาจนทะลุปลุกโป่งจนทำให้เขารู้ว่าเขาควรจะเติมอะไรเข้าไปอะไรประมาณเนี้ยอวยคนเขียนบทอีกแล้วนี่ฉันเป็นอะไรกับเขาฉันเป็นญาติเขาหรือเปล่า <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนสรุปก็คือนิยายเรื่องนี้นะคะตุ้งหนิงแบบขอป้ายยาเลยละกันเราชอบมากๆอย่างที่บอกว่าเป็นม้ามืดเพราะเราก็ไม่คิดว่าเราจะประทับใจหรือชอบเรื่องนี้อะไรขนาดนั้นแต่พอมาดูแล้วเราก็กลายเป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงที่เรายกไว้ขึ้นหิ้งแล้วเราก็จะกลับมาดูอีกรอบนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ชอบอ่านนิยายนะคะก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะชื่อเรื่องหูโจ้โฉมงามอัจฉริยะจากสำนักพิมพ์ห้องสมุดนะคะโฆษณาให้สำนักพิมพ์เขาซะงั้นสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าอีนี่หมดค่านิยายต่อเดือนแบบเยอะมากถึงขั้นกินแกลบกันเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องนี้นะคะสามารถหาดูได้ในแอปพลิเคชัน WeTV นะคะมีทั้งหมด 36 ตอนดูได้จนจบเลยโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องสมัครสมาชิก VIP ก็ได้นะคะถ้าใครอยากจะดูแบบไม่มีโฆษณามาคั่นให้เสียอารมณ์นะคะก็สามารถสมัครสมาชิก VIP ได้เสียค่าสมาชิกเดือนละ 119 บาทเท่านั้นนะคะ และถ้าเกิดว่าเลือกที่จะต่ออายุโดยอัตโนมัติก็จะลดราคามาเหลือเดือนละ 89 บาท คือถูกมากๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเทียบกับเขามีแบบซีรีส์ให้เลือกเยอะมากๆ ซีรีส์จีน ซีรีส์ญี่ปุ่นละครไทยก็มี แล้วก็มีซีรีส์วายให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ เกินคุ้มมาทุกคนสำหรับวันนี้ตัวหนิงก็มาป้ายยาแค่นี้ละกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนเสียตังค์กันไปมากกว่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตัวหนิงด้วยนะคะ ตัวหนิงจะมาป้ายยาเรื่องอะไรอีกก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ